สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ <coughs> สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกลต่างประเทศและในประเทศเด้อพี่น้องเด้อสุหม่องสุบอนสุแก่สุมุมเนาะพี่น้อง มาพบมาพ้อคือเก่าละครับกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เปลี่ยนมุมมองใหม่เด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนกล้องว่าตั้งจังซี่มันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดหาไปเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเนาะอันใดมันสิเป็นแต่ให้พี่น้องเบิ่งชัดเจนอันใดมันเป็นแต่เบิ่งงามก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมากินอันนี้เด้อพี่น้องเด้อกับข้าวมื้อนี้เฮา บ่แม่นกับข้าวเด้อพี่น้องแนวกินเล่น <coughs> เนื้อหมักพริกไทยดำเนื้องัวเด้อครับผมซื้อมาโลครึ่งผมว่าสิเว้าซื้อมาให้เสียโขงนะครับ เราบ่อยู่แล้วก็สิกินแตบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมซื้อมาจากร้านหมูกระทะเนื้องัวครับมันเป็นเนื้องัวมันเนื้อหมูเด้อพี่น้องเด้อผมจะมาจิ้มแจ่วกิน ก็ยังสุกี้ก็บ่สุกี้เพราะว่าจะมาลวกกินมันก็บ่นั่นครับ เอ้ายับเข้ามาพี่น้องมา อย่าเว้าเสียเวลาอย่าห่างเขาบอกเขาว่านั่นก็อย่า เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องมามาพี่น้อง <coughs> เอ้าลืมไปละก่อนอื่นก็ขอเติมน้ำยาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะเป็นกระใสกินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ เติมน้ำยา <coughs> บ่กินหลายดอกพี่น้องเพราะเป็นกระใส ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่กินน่ะมันหัวบ่แล่นแม่พี่น้องมันบ่รื่น อ่ะพี่น้องเด้อ คือเก่าครับสารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวเก็บท้องได้พี่น้องเด้อ ว่าเห็นบ่เนาะพี่น้องเด้ออาจสิเป็นจังไดก็ขอโทษขออภัยนะครับหันมันภาพบ่สวยงามก็ได้ มาได้เวลาบ่หลายอย่าห่าง แดก เข้าไป คำแรกเลยครับคำใหญ่ๆเลยผมซื้อมาโลครึ่งพี่น้อง ผมมักกินอยู่เลยพี่น้องผมเคยไปกินอยู่ร้านเขาแล้วแซ่บ จิ้มแจ่วเขาก็มีแถมให้ครับพี่น้อง เนื้อร้านนี้ มักได้นุ่มดีพี่น้องเด้อผมมักดีผมเคยกินประจำ เนี่ยเป็นกับแกล้มเนาะพี่น้องนี่ เว้ย ตามหาซอควงเนี่ย เพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถามหาผมก็บอกสุคลิปสุคลิปเด้ เพิ่นไปเฮ็ดงานแล้ว จักยามใดเพิ่นสิมาพี่น้อง คักอีหลีพี่น้อง ลองใส่มือเบิ่งเลยพี่น้อง มันได้อรรถรสบ่มือ มือเวิร์กกว่าพี่น้อง แม่น เวิร์กกว่า บ่ได้เข้ามากินนำพี่น้อง ตั้งใจมากินเล่นเนี่ยครับ ตั้งใจมากินเนี่ย สุกี้ เนื้อนี่อย่าลวกโดนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันฮ้อน บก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  จิ้มเนื้อใส่ จิ้มเนื้อใส่ก็ปิดแก๊สเลยพี่น้อง ผมเฮ็ดแนวนี้ครับ ว่าบ่าวแดงมักกินจังซี่พี่น้อง มักกินแบบมีเดียม มีเดียม สะดุ้งสะดุ้งจังซี่ล่ะครับ มันสินุ่ม ไปกินอยู่ร้านเขาคือกันครับ ผมจุ่มน้ำแล้วผมกินเลย ตรวจเด้อพี่น้องเด้อ ลองตั้งกล้องเบิ่งใหม่พี่น้องว่ามันจะเข้าเวิร์กบ่คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับเด้อ ว่าดีหรือบ่ดี เฮ็ดแนวใดสิมันจังสิเป็นตาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วเขาก็แถมมาให้คือกันครับขวดหนึ่ง หมักพริกไทยดำว่าซั่น เนื้องัวหมักพริกไทยดำ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดกนำพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้บ่าวแดกนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆครับพี่น้อง มายาวต่อ มีแต่หน่วยแก่ๆพี่น้อง หมากหยังเกาะหมาก หยังล่ะ หมากมะระขี้นกหน่วยแก่ๆ ผมซื้อมาโลครึ่ง ว่าจะมากินกับเสือโคร่ง นุ่มอีหลี จักเพิ่นมักแนวใดพี่น้อง นุ่ม กินสุกกินดิบนำแหน่พี่น้องเนาะ <coughs> กินแต่ดิบแต่ดาย ส่วนมากน้อยนี่มีแต่รถไถพี่น้อง มันออกไปไถ ไปไถนา ไปนา หว่านข้าวหว่านน้ำ ผมบ่ได้ไปเฮ็ดหยังอยู่ บ่ได้ไถหด นาก็บ่ได้ไถ ฝนก็มาตก โลครึ่งพี่น้อง ผมนำ อันลวกมันกินได้หลายครับ เป็นลวก อันดิบมันกินได้บ่หลายดอก ผักบุ้งผมมักกินดิบเด้อพี่น้องเด้อ จักเป็นจั่งใดบ่ กินบุฟเฟ่ต์จั่งใดผมกินแต่ดิบ ผักบุ้ง ผมบ่ลวกบ่หยังจักเทื่อ ฟังเสียงไก่เสียงกาเลยพี่น้อง นกเขากุ๊กกุ๊กกักกักดู ตัวแก่ๆ เบิด เกลี้ยงถาดมับเลยพี่น้องมื้อนี้ มันแซ่บ มันนุ่ม เบิด หอมพริกไทย เกลี้ยงตับ อย่าหลอกกับบ่าวแดกบ่บัดนี้ <coughs> เอา เบิด <coughs> พอเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้แหละพี่น้อง หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสม ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ อย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าไล่ล้างกัน ฮักกันแพงกันคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็สิพอขอตัวพอส่ำนี้แหละครับพี่น้อง มื้อจะหยังสู่กินก็ถามเบิ่งได้พี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าแสงดีบ่ดี ภาพดีบ่ดีก็บอกด้วยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ